โยสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องผมนะฮะ อย่างที่เห็นนะฮะชื่อคลิปเนี่ย ก็รายการนี้จะเป็นรายการใหม่นะฮะ ผมจะตั้งชื่อมันว่าอะไรนะ Holiday Special นั่นแหละฮะ ก็คือจะมีคลิปลงทุกๆวันหยุดนะฮะ รายการนี้คือ ไม่มีอะไรหรอกฮะ มันจะเป็นรายการที่ผมก็ ลงคลิปโง่ๆอะไรตอนวันหยุดนะฮะ เพราะว่าผมเบื่อ ช่วงนี้เนี่ยนะฮะผมเพิ่งเริ่มไปเรียนจริงนะฮะ ก็เลย อยากจะมาทำคลิปนี้นะฮะ เรื่องของ จากโรงเรียนเก่าของผมนะฮะ ก็คือ ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ผม อายุ 13 นะฮะ เมื่อประมาณ 2 ปีก่อนนะฮะ ผมก็จะอายุ 11 นะฮะ แล้วตอนผมอายุ 11 นะฮะ ผมก็ต้องไป โรงเรียนนะฮะ โรงเรียนประถมนะฮะ อีกอย่างนึงนะฮะ นอกจากเป็นนักเรียนแล้วเนี่ย อีกอย่างนึงที่ผมเป็นนะฮะก็คือ YouTuber นะฮะ <laughs> มันเป็น <laughs> โอ้นี่ผมลืมใส่ texture pack มาวะ ก็ นั่นแหละฮะ ผมก็เลย มาทำคลิปนี้นะฮะ คือตอนผมจะมาเล่าเรื่องของตอนที่โรงเรียนเนี่ย เจอช่องของผมนะฮะ คือผมจะบอกเลยว่ามันอาจจะฟังดูดีนะฮะ แบบว่าว้าวนายมีช่อง YouTube อย่างนั้นเหรอทุกคนก็จะชอบนะ ไม่ใช่อย่างนั้นฮะ คือ <laughs> ผมรู้ใจเพื่อนยังไง ถ้าท่านผู้ชมคนไหนเป็นยูทูบเบอร์นะ แล้วโรงเรียนพูดถึงช่องตัวเองเนี่ยท่านผู้ชมจะ น่าจะเข้าใจนะ หรือไม่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ ชอบตัวเองขนาดนั้น คุณก็อาจจะโอเคนะ แบบว่าว้าวเราดังแล้วที่โรงเรียนเขารู้จักเราด้วยอะไรวันนี้นะฮะ คุณก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ คือ ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ผมอยู่ประมาณป.5 นะฮะ ผมก็ ไปโรงเรียนตามปกตินะฮะ วันหนึ่งแล้ววันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ผมต้อง present งาน Jesus ก็ มันเป็นวันที่ผมต้อง present งานพอดีนะ ก็คือต้องไป พูดหน้าชั้นนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไรมันนานแล้วนะฮะ แล้วก็เขาก็ให้ผมออกไปนะฮะ ไป present งาน ไป present ทีละคนนะฮะ คือโรงเรียนเก่าเนี่ยไม่มีระบบเลขที่นะฮะ โรงเรียนเก่าของผมเนี่ยไม่มีระบบเลขที่นะ คือจะ present มั่วซั่วนะ ใครอยาก present ก่อนก็ยกมือฮะ แล้วห้องผมเนี่ยมันมีกันแค่9คนนะ ก็เลย <laughs> มันก็จะแบบว่ายกมือกัน มันจะไม่ค่อยไม่คล้ายแบบว่า โรงเรียนที่มีคนเยอะๆนะฮะ น่าจะอะไรสักอย่างเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละนะฮะ ตอนนั้นแต่งานไม่ยากมากนะฮะ แล้วก็มันเป็นงานชิวๆนะฮะ งานภาษาอังกฤษก็ต้องยืนออกไป present หน้าชั้นนะฮะ ครูก็ให้ออกไป present ทีละคนนะฮะ เพื่อนผมก็ present ต่อไป ผมเนี่ย present ประมาณแบบ3คนก่อนสุดท้ายมั้งฮะ แล้วก็ผมขออภัยนะถ้าผมเล่นกากไปนิดนึงวันนี้ ผมไม่ได้เล่น Minecraft ไปสักพักนึงแล้วการบ้านอย่างเยอะนะฮะโรงเรียนใหม่ แล้วก็ให้ present นะฮะ ผมก็ present เรื่องการแสดงความคิดเห็นนะฮะ ซึ่งเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมเนี่ยมีประสบการณ์โดยตรงนะฮะ เพราะว่าผมเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ ผมทำคลิป YouTube ก็ ต้องพูดอะไรเยอะหน่อย ก็ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดนะฮะ แล้วก็ผมก็แบบว่า brief เอาไว้ว่านี่นะ เรามีช่อง YouTube ก็จะเป็น จะเป็นแบบว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรต้อง มีการแสดงความคิดเห็นทำนู่นทำนี่ได้รับความคิดเห็นบวกลบนิดหน่อยบ้างนะฮะก็แล้วแต่คลิปนะฮะอย่างเช่นคลิปเจโรของผมเนี่ยคนชอบประมาณ 70% ส่วนคนเกลียดนะฮะก็ประมาณ 30% นะฮะเพราะว่ามันไปก๊อปมานะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็เลิกทำไปแล้วนะจริงผมก็อยากทำต่อแหละแต่ว่า เจนะฮะเขาไม่ว่างนะฮะเขาไปดูอนิเมะแล้ว ผมก็พูดเรื่องนี้ไปนะฮะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นในวันนี้นะฮะ ก็คือ ผมก็พูดเรื่องนั้นต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ ผมก็เข้าเรื่องนะฮะผมก็ present การ present เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากเลยฮะ เพราะว่าผมทุกคนก็เตรียมสคริปต์อะไรมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็ไม่ยากขนาดนั้นผมก็เลย present ต่อไปนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย พอ present จบเนี่ยก็จะมีให้การแบบตอบคำถามนะฮะที่คนในห้องเขาถามนะฮะ มีแล้วก็แน่นอนนะฮะคนก็ต้องถามเกี่ยวกับช่อง YouTube ของผมนะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคนที่รู้จักช่องของผมเนี่ยมีแค่คนเดียวคือเพื่อนสนิทของผมนะฮะชื่อแมทนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนถามว่าเอ้ยนายมีช่องเหนือช่องนายชื่ออะไรผมก็บอกไปช่องผมชื่ออังอังนะฮะตอนนั้นผมมีsubscriber ประมาณ 5,000 หรือไม่ก็ 3,000 อะไรสักอย่างนี่แหละอยู่ตรงประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่า แล้วผมก็บอกมีช่องเราชื่ออังอัง2008ก็ ช่องแบบนี้แบบนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ย แล้วเพื่อนเนี่ย <laughs> ด้วยความเป็นเพื่อนนะฮะเป็นเพื่อนที่แสนดีอย่างแมทนะฮะผมรักเขามากๆเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยเรามาดูวิดีโอของอังอังหลังจบการ present กันไปแล้วผมแบบเฮ้ เฮ้ ก็นะฮะผมก็เลยแบบเฮ้ เฮ้เราจะต้องดูคลิปเราเหรอแล้วทุกคนก็บอกเออเอาสิเราอยากดูเราแบบไม่นะไม่เราจะไม่ทำเช่นนี้แล้วก็ทุกคนก็ตกลงกันนะว่าจะดูคลิปผมหลัง present จบทุกคนนะฮะแล้วครูก็บอกโอเคได้แล้วผมแบบผมโคตรเกลียดครู เป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมสนใจเรื่องการเรียนมากกว่าการเล่นนะฮะแบบว่าครูฮะผมว่าเราควรจะต้อง เรียนมากกว่านะฮะเป็นอะไรที่มันดีกว่าได้เป็นการเรียนครูบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า relax กันบ้างเรียนมาเยอะแล้วผมแบบครูผมเกลียดครู <laughs> หลังจากนั้นนะฮะก็คนก็ present ต่อกันไป แล้วก็ <laughs> ได้เวลานะฮะที่จะได้ดูช่องผมกันแล้วที่ทุกคนก็แบบดีใจนะเพราะว่าไม่ต้องเรียนฮะเอาเวลามาดูช่องผมแทนส่วนผมนะผมนั่งเกลียดเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยครูเขาก็ให้เลือกนะนี่อังอังมาตรงคอมแล้วก็ไปเลือกวิดีโอที่จะเปิดขึ้นให้เพื่อนดูอันนึงแล้วผมแบบ แล้วผมเลือกโคตรนานเพื่อนเบื่อไงฮะแล้วก็เพราะว่าผมไม่รู้จะเอาคลิปไหนดีไง หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็เลือกได้นะฮะเป็นคลิป มันเป็นคลิปอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแต่ intro นะฮะคนที่ดูช่องผมมานานเนี่ยจะจำได้นะเป็นการแบบว่า เป็น intro ที่ผมนะยืนถือดาบ Minecraft อยู่นะฮะยืนถือดาบ Minecraft ในชีวิตจริงอยู่นะฮะมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วคือมันเป็นแบบ มันเป็น intro ที่แบบตูดมากๆส่วนคลิปเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าคลิปอะไรนะฮะอย่างที่ผมบอกไปมันก็เป็นคลิปที่โอเคพอสมควรเลยนะฮะ ก็ดูคลิปผมนะฮะ <laughs> แล้วก็มีแต่คน ขำนะฮะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ สำหรับผมเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียนะฮะคือข้อดีคือข้อเสียคือทุกคนก็เจอช่องผมแล้วก็ผมโคตรขายหน้านะฮะ intro ตอนนั้นคือแบบผมเกลียดตัวเองมากทำไม intro ใช่มันเป็นอย่างนั้นแล้วเพลงคือ Smoke Weed Every Day มีใครจำได้ไหมฮะ Smoke Weed Every Day ถ้ามีคนจำได้แสดงว่าคุณดูช่องผมมานานมากก็ขอบคุณมากนะฮะ ก็ตามนั้นฮะคนก็ดูช่องผมส่วนท่านผู้ชมจะสงสัยว่า ข้อดีมันคืออะไรว่าไม่เห็นมีข้อดีอะไรจากก็คือตอนนั้นนะฮะผมได้ยอด sub มาเพิ่ม9คนนะคือทุกคนที่ดูช่องผมในตอนนั้นที่อยู่ในห้องนะเขากด sub ให้ผมนะตอนเขากลับไปบ้านนะ ก็เป็นอะไรที่ epic พอสมควรเลย แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะผมก็กลับมาแต่ว่าคือวันแรกนี่มันไม่เท่าไหร่นะฮะ ที่มัน หนักๆคือวันที่2วันที่3วันต่อมานะฮะหลังจากที่ผมได้ คุยได้เปิดเผยช่องตัวเองไปแล้วนะฮะ เพื่อนผมนะฮะตอนนั้นด้วยความที่เป็นเด็กประถมนะไม่มีความ ไม่มี <laughs> การแคร์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็เอาไปเล่าสู่ให้คนอื่นกันฟังนะเว้ยในโรงเรียนเรามียูทูบเบอร์ subscriber 5,000 ด้วยผมแบบฮะ ฮะ <laughs> คือแบบ ต่อจากนั้นนะฮะไม่มีใครเรียกผมมาอังแล้วนะฮะเขาทักอังอัง208ผมแบบ bro bro นะคือแบบตอนนั้นแบบมีอยู่ประมาณเดือนนึงนะฮะที่ผมเข้าไปแล้วก็จะมีแต่คนเรียกผมว่าอังอัง208นะฮะคือตอนนั้นเป็นแบบผมโคตรเกลียดอะโคตรเกลียดเพื่อนอะตอนนั้นอะแบบว่ามันจะไปบอกทำไมว่าเรามีช่องเราจะไปบอกให้เอาช่องเราขึ้นมาคือผมไม่ว่าอะไรนะฮะถ้าแบบคนรู้ว่าผมมีช่องแต่แบบทำไมผมโคตรเกลียดแมทเลยตอนนั้นบอกว่าให้เอาวิดีโอขึ้นมาผมแบบ bro bro ก็ เป็นประมาณนั้นแหละฮะ คลิป Holiday Special นะฮะ จะไม่มีอะไรมากนะฮะ ผมจะหาเรื่องอะไรมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะ เป็นสไตล์ใหม่บ้างนะฮะ ก็ ถ้าใครชอบรายการนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะฮะ จะได้ให้ผมทำเพิ่มอีกนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันกับคลิปใหม่ตอนวันอาทิตย์นะฮะ สวัสดีครับผม